มีเด็กมาเรียนที่โรงเรียนเราอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แบบว่าหยุดเรียนไงก็ไม่ว่าไม่เคยเอ็ดให้ถือพานให้นู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยอะเหมือนแบบ ลูกเรากลายเป็นไอ้นี่ไปเลยอะ
ชนะ
เป็นที่รักไปเลยอะตอนแรกคือแบบว่า วันแรกตีอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่รู้ว่าลูกคือมีความรู้สึกว่าวันแรกก็แบบว่า คือเราสามารถสอนได้คือไม่ คือมันผิดอะไรเยอะหรอทำไมต้องตีอะไรเงี้ย
อ๋อตรงนี้
แล้วพอเปิดเทอมสองโดนเพื่อนต่อยมันไม่ใช่ไง มันทำให้เด็กไม่อยากไปโรงเรียนอะ
เดี๋ยวหนูจะไปดูน้อง
ใครทำจัดการเลย ชื่อธนพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวอังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในไลน์กลุ่มอยู่ว่าผู้ปกครองใคร ผู้ปกครองเด็กที่ชื่อธนพัฒน์เดี๋ยวจะทักไปหาเหมือนกัน จะทักไปเลยแหละ เดี๋ยวคุยเลยแหละ
จะไปแอบ แม่
ไม่มี
เดี๋ยวตอน
ผู้คุม
กินข้าวใช่ไหมแม่บอกนะ
อุ้ยพี่เอิงอยู่ในไลฟ์ บอกพี่เอิงวันนี้วันเกิดแยม พี่เอิงให้อะไรแยมเนี่ย ขอตังค์พี่เอิงหน่อยเร็วแบบพี่เอิงให้ของขวัญแยม500ได้ไหมคะพี่เอิง
ไปแดงหรือไปเขียวก็ได้ค่ะ
เราก็อยู่
ไปเทาด้วยนะ
ไปเถาด้วย
ไปเทาด้วยนะคะ
บอกว่า กูก็ไม่มีแต่กินแย่แล้วพี่เอิงบอก
เราลง เราซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อหมูทะกัน แต่ว่าเดี๋ยวป้ามินซื้อเค้กมาให้กินที่บ้านนั่นแหละลูก
เล่นนะ ซื้อเค้กมาให้ตอนไหน
เดี๋ยวแม่ไปเอาไง
ลงไปที่มัน
ไปด้วยไปเอาด้วยไปเอาด้วย
เอ้ย นั่นดี
จะบอกว่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแยมเรียบร้อยเรียบร้อย
ต่อย ต่อยตึง
ไม่เรียบร้อยเลย
อุ้ยมันชมพูมัน
ยิว ตั้งแต่แม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ให้คือยิวไม่วางเลยนะ แม่พูดตรงๆเลยไหนวางดิ
ไอแพดแบตหมดแล้วก็เล่นอันเนี้ย
เวลาที่แม่บอกว่าให้วางอ่ะหนูก็ต้องวาง พักก่อนดิ
หนูเล่นอะไรอ่ะ
อ่ะคนอื่นเขาก็ไม่เล่นกัน คนอื่นเขาก็ไม่เล่นกันทำไมเราต้องเล่นนะลูก สวัสดีค่ะ
ก่อนหนูจะได้สนุกสนุกไง
สนุกอะไรเต็ม มีเด็กมาเรียนที่โรงเรียนเราอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แบบว่าหยุดเรียนไงก็ไม่ว่าไม่เคยเอ็ดให้ถือพานให้นู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยอะเหมือนแบบ ลูกเรากลายเป็นไอ้นี่ไปเลยอะ
ชนะ
เป็นที่รักไปเลยอะตอนแรกคือแบบว่า วันแรกตีอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่รู้ว่าลูกคือมีความรู้สึกว่าวันแรกก็แบบว่า คือเราสามารถสอนได้คือไม่ คือมันผิดอะไรเยอะหรอทำไมต้องตีอะไรเงี้ย แล้วพอเปิดเทอมสองโดนเพื่อนต่อยมันไม่ใช่ไง มันทำให้เด็กไม่อยากไปโรงเรียนอะ
เดี๋ยวหนูจะไปดูน้อง
ใครทำจัดการเลย ชื่อธนพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวอังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในไลน์กลุ่มอยู่ว่าผู้ปกครองใคร ผู้ปกครองเด็กที่ชื่อธนพัฒน์เดี๋ยวจะทักไปหาเหมือนกัน จะทักไปเลยแหละ เดี๋ยวคุยเลยแหละ
จะไปแอบ แม่
ไม่มี
เดี๋ยวตอน
ผู้คุม
กินข้าวใช่ไหมแม่บอกนะ
อุ้ยพี่เอิงอยู่ในไลฟ์